สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Elephant Kingdom Surin นะคะวันนี้เราก็สาวอุ้มบุญมาทำอะไรลูก อันนี้สาวอุ้มนะคะ มารับนักเรียนนะคะ มาอาบน้ำโชว์ความสามารถนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้างหลัง มิสซีรีนั่นผู้ใดนั่น ตัวน้อยๆนั่นเออ น้องเพชรน้องเพชร เพชรพันล้าน เออ มันเป็นตาหักเป็นตาแพงอยู่เดี๋ยวนี้ เบิ่งว่า เขาคือสนิทกันเขาคือติดกันคักแท้
ทีมเดียวกันเนาะ
เยอะ
ทีมหมดก็ไม่
ที่มุ่นอุยปุย ขนายอุ่มมันยาวอยู่ดิ โอ้ยเยี่ยมหมองใดก็ได้ดอก คือติดกันวันนี้เอา ติดพี่บ่ ไปหาไผก็ติดคนนั้น <laughs> ไปเลยฉันไป อันนี้พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงนั่งเฝ้า นี่ก็พังทองแดงนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็พังมิ้นนะคะ มารอรับน้องนักเรียน นะคะ เสียบบ่บักขามเทศ เพชรอยู่กับใครก็จะติดคนนั้นแหละเพชรน่ะ ไปทางใด ไปทางใดด่ะนั่น อ้าวพี่ต้อย ลูกไส้เจ้าไปใส่นั่น นะ กินได้อยู่หยา กินหยา ไป พากันไปกินหยาถานักเรียนไป เอาติดเขาเสยบัดนี้เอาไปน้ำเขาเสย พอควันอยู่นี่ลูก ย่างกับเขาต่อยๆเลยว่ะ ดึงให้มันเบิดเด้อบ่ต้องตัด ให้มันเกิดใหม่ อุ้ยงามว่ะ เปลี่ยนสถานที่นะจ๊ะ อยู่ลานกิจกรรมเด้อ วันคริสต์มาสนะ ธรรมดาคนมันรอ เนาะธรรมดาเนาะชุดแดงเนาะให้มันเท่าธีมคริสต์มาส
จะได้มันก็คือเนาะ
เนาะ ว้าอีชายยี่ข่ายเดี๋ยวผัวรอเดี๋ยวบัด แอนบอ
แม่น
เออ เพจมันเป็นคนตาหัก
มันมีท่อน้ำบ่อะไรแบบ ยังไงเนี่ย
อันไหน ท่อเนี่ย
ท่อท่วมเนี่ย นี่บ่
ท่อถ่วม
บ่มีแล้วเนาะ
อืม มันดึงเลย ดึงกินให้มันเบิด เฮ้ยเพชร <laughs> มันก็ติดอุ่มไปเนาะ
เห็นเขาไปไปกับไป
มันเป็นสร้างหน่อยที่เขาก็ไผก็ได้ หมาเขา หมาหนองเพชรด้วยนั่น
ติดสร้างเลย เราเพชรอยู่
สำรวจค่ายเยาวชนเด้เขาน่ะ ใช่ไหม จีฮักเด่นหน้าไหนหน่อยเพิ่น เอาบ่สร้างนั่น บ่เอา ไปอยู่น้ำอุ้ม เออ ไปอยู่น้ำอุ้มเลยบัดนี้ เออบ่เห็นหรอวะ ฮะ สำรวจบ่ สำรวจค่ายเยาวชนบ่ ย่างไป บ่มีผู้ใดดอกย่างไป ติดอีหลี ติดกันแห้ง เพชรน้อย เพชรน้อย เพชรน้อยสิไปอัน ประกวดความสามารถวันคริสต์มาส เพชรน้อย พอแต่ดาก ขอน้ำเนี่ย ขอกินน้ำเนี่ย ขอกินน้ำเนี่ยวะ บ่ถึงแหม <laughs> หากบ่ถึงขอกินน้ำเนี่ย จกเลยบ่ให้กินจกที่ปากได้ ห่าวแต่น้อย เพราะว่าห่าวแต่น้อยลูกเขานั่น หักให้มันเบิด มันรอยแตกแล้วนั่น เออเออ เออเก่งเถอะวะ เออ เออ เออเก่งแต่น้อยเถอะวะ เออ <laughs> ไอ้เจ้าของตัวน้อยๆนี่นะ อุ้มหนี้เลยเด้นั่นอุ้ม
ได้บ่แล้วนั่น
เออ มาแม่เพชรออกมาแม่เพชร
ไม่ได้เอา ไม่ได้ไม่ได้เวลาคนอีกไหม
อู้
แข็งอยู่ตัว เสียกันมา
มันแข็ง เออเขากำลังอันนี้เด้อเออเออเออ แข็งอีหลี เออ สิขึ้น
ผมลูกสาวเลยสาวจะนอนลง
มันเป็นชุดตัว
<laughs> เขาห่วงลูกสาวเขาเลยเนี่ยน่ะ เออ
มันเป็นลงน้ำดิกดเขาที่นี่ โอ้ย นี่เนาะ นี่อื่นหดหรอกนี่หดหรอก ตอนนั้นมันกำลังถึงอยู่ดิ
นั่นบ่
มันใหญ่ไปหน่อยเดี๋ยวมันนี่
หาวแต่น้อยแท้ <laughs> น่ารัก เหยียบเท้าเขา เพชร เพชรน้อย ใจมันใหญ่เว้ย ใจใหญ่ นั่นน่ะ นั่น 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 จีบคือคักแท้จีบเขานั่น ฮะ เขาจีบนี่นั่นน่ะ จีบเอาแล้วนั่น จูบ เอาตามดินั่น
มานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็ว
เด็กมาแล้วนะคะ
ไปขอเขาหอมแก้มหอมแก้มพี่วุฒิหน่อยเร็ว
ก็ขอขอบคุณนะคะที่รับ
หอมแก้มได้ไหมหอมแก้มก่อน
ชม รับฟัง
หอมแก้มพอเขาก่อนเร็วหอมแก้มก่อนหอมแก้มไหม
คลิปนี้นะคะ
หอมแก้มก่อน จุ๊บก่อน
ไว้เจอกัน <laughs> ใหม่คลิปหน้านะคะ
จุ๊บก่อน
วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ
จุ๊บ
เอาเสียงดีเสียงดีเสียงดี
จุ๊บจุ๊บ
ไปเด็กหน่อยมาแล้ว
เอาจุ๊บหัวหน้าหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
เอาจุ๊บแก้มหน่อยเร็ว
เอาบ๊ายบายก่อน
เพชรเดี๋ยวก่อน
บ๊ายบายเร็วๆเช่นไปแล้ว บอสิมากอุ้ม บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะ